ครับ
เปรี้ยวๆอยู่ตรงไหน
วันที่สิบสาม เมษายนวันสงกรานต์นะครับ
อยู่ที่ไหน
เมื่อเช้าแจ้งแล้วว่าขาดไป สามร้อยหนึ่ง คนนะครับ เรามาดูกันครับว่าตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ อ่า
วิธีการก็คือเข้าไปที่นี่นะครับ law test นะครับ L A W นะครับ
<laughs>
แล้วก็ test T E S T
ชามะนาวเอ่อน้ำแดงสุราแล้วอะไร
dot E G O V มันมาถ่ายตรงนี้
โอเลี้ยง ชาลำ
มาถ่ายตรงนี้
เออ
เยอะขึ้นมาเนี่ย law test นะครับ dot E G O V
เออ ชาเย็นชาเย็นใส่นมนะ
dot G O dot T H นะครับ
เออ อืม
เราเข้าไปดูครับ
เออจ้า
เดินเดิน
จ้า
เดิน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  นี่นะครับ มาดูครับ เท่าไหร่แล้วนะครับ อันอื่นนะครับ พระราชบัญญัติอื่นนะ ขนส่งทางราง สิบแปด มาลุ้นกันของเรา หนึ่งหมื่นสิบเจ็ด แล้วนะครับ ณ เวลา ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ เรามีผู้ที่มาตอบแบบสอบถามนะครับ เท่านี้นะครับ ดูสิครับ หนึ่งหมื่นสิบเจ็ด นะครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ปรบทำไมเล่า ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ทุกคนเก่งมากเลยนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ยังทำได้เรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของการทำประชาพิจารณ์ นะครับ ประกันสังคมนะฮะ พี่หมอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันสองวันนี้รอดูนะครับ กิจกรรมพี่หมอในการกระตุ้นเตือนผู้นำประเทศเรานะครับ ว่าพี่หมอจะทำอะไร ไว้เจอกันครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่ law test dot e g o v dot g o dot t h นะครับ หรือแล้วก็ช่วยพี่หมอกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ติดตามพี่หมอได้ตลอดเวลา ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ